มาเน่มาเน่มาเน่
โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ GelZ
ไหวมาเน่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 
นะครับตอนนี้ก็เป็นแนว
มาเน่มาเน่เขาหนึ่งหนึ่งได้นะเดี๋ยวเปลี่ยนตัวให้อ่ะ
ห้าสิบ ถึงสามร้อย นะครับ เดี๋ยวผมเปิดกลุ่มให้ดูนี่กลุ่ม
เขาหนึ่งหนึ่งได้นะเดี๋ยวกูเปลี่ยนให้ไอ้กระชาก
เซิร์ฟแอดมินนะครับ ตามมาแอดมินน่าจะแจกโปรสามร้อยนะครับ
ไอ้กระชากจะแตกไอ้กระชาก
นี่โปรสามร้อยหนึ่ง
ได้ข้าวหลอยอ่ะสองตัวเลย
นี่นี่นี่ ห้าสิบถึงสามร้อยนะครับผมก็เป็นแนว เอ็ม เค ยิงรัวๆลากหัวแบบมันๆอัพก็อัพเยียอะไรเงี้ย <coughs> เจอกันในพวกสิบโซนนะเข้าห้าอย่างงี้จัดไห่เลย มาเลย เดี๋ยวผมจัด
ปากอย่างดีไอ้เหี้ยนะ
โอ้โห
มึงถือปืนห้าดาวเลยไอ้ควายมันก็ไม่เข้า
อย่างดี
เบอร์ปากแม่งดีเอาเลยไหมเอาเลยไหม
หรอกโง่ ด่าแม่งเลย โง่เหมือนควายเลย
ผมปิดเสียงวะว่าละ
ปากอย่างดีเด้อมึง
จ่อไอ้เหี้ยสัตว์แล้ว ไอ้เหี้ยสัตว์กูลากกูเข้าเซิร์ฟเลย
แล้วทำไมผมแหลกจังวะ
บอกอะไรอ่ะถูก
โห ก็มันอยู่หน้าปืนอ่ะ ก็ใช้ได้อยู่
เออ
อ๋อ เป็นเซิร์ฟแบบไม่รีไม่รีเลือดนะครับ
ไก่ต้องหลับ
คนละพวก คนละพวกก็ตาเสียงเงี้ย ล่วง อันนี้เป็นเซตสามร้อยนะครับผม
ห้าดาว
เซิร์ฟแบบแนวไม่รีเลือด กูตาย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  ทำไมพิษผมเหลือน้อยวะ
ห้าดาว
กูโดนหัวจันทร์ป่ะเนี่ย โอ้โห
ตกดาว
เก็บของหลุดเหรอวะ ชิบหายเลยปิดเพลง มาใหม่ดิ กูพลาดตรงไหนวะ ผมเล่นตึกดีกว่าไม่ไหววะโคตรเยอะ
สับไหมมันสับไหม กูทำยิงมึงกูทำยิงมึง
ไอ้บาสบอกเขาไปดิบาส
ล่วง
บาส
อะไร
ใช่เหรอ
อะไร
มึงเห็นใครไว้น่ะ
อะไรนะ
ไม่ไม่มันใส่ชุดธรรมดา
เห็นไหมน่ะใครน่ะ
สุดหล่อ
บอกเขาดิ
นี่นะ
เออ
บอกไปแล้ว
ว่ามันใครวะ
กูไม่อยากเล่นไม่อยากขายมัน
เพื่อนมึงเหรอ
เพื่อนกูเองแหละ
ไม่มันก็รู้
เป็นต้องเหมือนที่เพื่อนมึง
ล่วง
<laughs>
แอดอัตโนมัติแอดอัตโนมัติแล้ว
ล่วงฮะมาเด ขนละชอบใจ
ไม่ต้องไป
ไม่ดันขึ้นมาก็น่าจะตายก่อนนะ ตัวกูสวนนะ
เออ
ล่วง ฮะ
เอาแบบว่า
ก็ตาย
เลยอ่ะ
ตามมาได้ได้โปรสามร้อยนะ ดูดูแล้วน่าจะใช่อะครับ ผมเห็นมีพวกสามร้อยกันเต็มเลยนะ ก็คนละตัววะ
ไม่หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยปั๊มยาไม่ติด
เออมึง เออมาเดี๋ยวสา
โอ้โหนี่มันกระจุกแม่งนะ
ตั้งโลสิบอยู่เนี่ย
ไอ้กระสอบ
กูตาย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 
กลาง
เหี้ยปั๊มยากลับไม่ติดล่วง ฮะล่วง
ไอ้กระสอบ ยิงโดนหรือเปล่า
กับตาย แล้วผมยิงไม่โดนเลยว่ะคนดู เอามันคนละพวกนี่ว่ะ
กูดัก
อ๋อมันคนละพวกคนละพวกมันคนละพวกมันคนละพวก ก็รอตายทีนะคนละพวกอะ งงดิงง โอ้โหไม่ตาย
จ๋าหนูเนี่ยหนึ่งหนึ่งอ่ะ
มาแล้วเจียวมาแล้วเจียวมาแล้ว
มีบัตรเลือกเปล่ากูถาม
โอ้ต้องไม่ติดเลยว่ะชิบหายละ
การบอกว่า อะไรคุณอะไรอ่ะ
มึงไง
ก็ตาย
มึงไงข้างนอก
ตาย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 
เอา
โอ้โหกับตาย
เจ็ด เออดิ เฮ้ยปิดดูตีมาก่อนตีมาไปเล่นแบบเอาหน้าเดี๋ยว
เอาชิบหาย
ตกไปดิฮะ มึนไง
หนูชอบพี่ค่ะ
มึนดิ
พี่เหรอ
ฮะล่วงเล่นอย่างนี้ก็ล่วงนะครับคุณดู
ใช่หรอ
ล่วงเฮ้ ล่วงน้อง
ไอเบลโคตรโคมเลย
ฮะผมไม่ใช่เบลครับโอ้โหก็ใช้ชื่อใครอีกนี่ชื่อเบลอีกโอ้โห
เหลือ หนึ่งพัน
กูใช้ชื่อลูกเด็กไอเต้
ดักหน้าเซฟนะดักหน้าเซฟนะเดี๋ยวจริงเราเข้าไปแล้วจริง ไปเข้าไป
เลเวลเก้า
ไปไปนัวกันไอเนี่ยดักหน้าเซฟดิไปไป
ผมคมกว่าไอเบลอีกนะครับคนดูผมบอกแค่นั้นแหละ
ไอ้ดักหน้าเซฟอะไรดักดักหน้าเซฟอะไร
แค่ใช้ชื่อมันเฉยๆนะขอยืมลิขสิทธิ์หน่อยแล้วกันนะ
ไอ้ผมเกินไป เฮ้ย
ล่วง กลัวล่วง ล่วงฮะ วิ่งมาอย่างงี้กันล่วงซะนะ
กูเล่นเซตสีดำกูจบละ ไม่มี
โดนมุงสักวนกูไปดิ ตามบังเกอร์ก็ไม่รอด <laughs> เลชเปอร์
ครับนี่ ผมครับผมครับ ผมครับ ต้นไหน โอเค
ล่วง ฮะ ล่วง ล่วงอีกหนึ่ง
ตั้งนานเราไป
ตายอันนี้ตาย
เท่เฮ้ยเอาว่ะ
เท่าไหร่นะ นาย
ฟังฟังยากูหมดยากูหมดยา
นาย
โอ้โหไม่ตายเหี้ย
กูหมด ยากูหมดยากูหมดฮัลโหล
คุยมันไม่ตายแล้ว
เท่าไหร่
เอ พี เอส ผมโคตรน้อยเลยว่ะ
ซื้อไหมล่ะ
ชิบหายแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยเลือดตกตายสัตว์
ซื้อเปล่า
<laughs>
เลือด
ซื้อไหม
เหี้ยเลือดตกตาย
ตกตายอย่าเก็บดีอย่าเก็บดี เฮ้ยอย่าเก็บดีอย่าเก็บดี
อุ้ย
กูกูกู กูเลือดตกกูเลือดตกฟังกูเอามา
ผมบอก
ผมส่งของให้แล้ว
มาเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
แค่จะซื้อ
ไอเล่นไอเล่นแค่นั้นแหละ
ล่วง
ถูกแล้วเพื่อนให้กูลงให้สี่ดาวมึง
ล่วง
ไหนมึงอ่ะ
เฮ้ยพี่โคตรเก่งเลยว่ะน้อง
จับ
ขึ้นมาดิ แปดคิวอ่ะมันจะมีใครไหวผมวะถามจริง มันจะมีใครไหวปะวะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมิ้นด้วยวะเอ้ยมันไม่ไหนดีแล้วเดี๋ยว
มึงมาเอาของสี่ดาวก่อน แรกแรกสี่ดาวก่อนนะ มึงมา
เฮ้ย
ไอ้นั่นอ่ะ
มันไม่น่าดีแล้วเดียว
มึงเก็บยัง
ไม่เลยนาย
ไม่ตาย
ทำไมมันบั๊ก
งง
ไปไปเถอะ เก็บ
พูดตรงๆนะ ไม่ได้คมเลย
โอ้โห
มันว้าวว้าว บอกที่สี่ดาวก็สี่ดาวดิ
ล่วง โอ้โหไม่ตาย
โอ้ดักหน้าเซฟโอ้
ล่วงหนึ่ง
โอ้ดูเล่นดิ
ล่วงสอง โอ้โหโคตรเก่งว่ะ
ไม่มีดูหัวนี่
อันนี้ก็น่าจะล่วงอีกหนึ่ง โอ้ยิงไม่โดนเลยว่ะ เฮ้ยโอ้โหนี่ดักหน้าเซฟโอ้โห
ไม่งงไม่ต้องงงไม่ต้องงงยิงแต่หัวล็อกหัวไงล็อกหัวไง
จะ เย็ดเค
ไอ้เหี้ย
นี่ไงล็อกขวา ล่วง ล่วงน้อง
ทำไมทำไม
นั่นคืออะไร
เฮ้ยหกดาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอง เองเป็นไอเดียว่าไอ้นั่นอ่ะ
อะไรนะ
เพื่อนในบาสอ่ะ
<laughs> มึงมึงมึงดูมาเล่นเซตดิมึงดูมาเล่นเซตดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่ใช้แม็กใช่ไหม
เอ้ยเองเป็นไอเดียใช่ไหม
ล่วง
เจอมันเล่นดิเซตสู้ใครไม่ได้นะเว้ย
สิบสิบเอ็ดคิวอ่ะน้องๆว่ะน้องมีใครไหวไหม
นี่มึงเล่นเซตกูนี่ปืนปืนเนี่ยปืนเลี่ยน
ไอ้สัส หาบวกหกดาวอะไอ้หกดาวบวกเปล่า
โอ้ไม่ได้เก่ง
โอ้โห
บวกหกดาวเปล่า
เลย
โอ้โหมันปักดีว่ะ
บวกเปล่า
เฮ้ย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 เล่นที่เผลอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับอยู่ในสนามรบแล้ว
โอ้โหโอ้โหน้อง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 
ห้าไปไหม ไปย่อไปย่อ
ใครของหมดเป็นเมนได้ดีเอ้ยใครของหมด
นี่ไงพูดมากไง เฮ้ยอะไรขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยอะไรขึ้นมา
ไม่ใช่ละเอ็นเอ็นสี่ยาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เก็บของฟรี ไอ้แก่นี่เก็บของฟรี
อยากมีเพื่อนแล้ว
ผมต้องหามุมสวน
เวลากูท้าใครแข่งหรอก
ผมมืด ไม่ต่างไอ้นี่ที่มืด ผมต้องเล่นผมผมต้องจู้ข้างบนผมก็จู้ข้างบนผมไม่ไหววะ
ไม่ได้เชื่อ ไอ้ผมปากก่อนเดี๋ยวตัวในหัว
เกือบตายคนดู
ไม่จับ
มันมันจะเห็นผมวะเฮ้ยไม่รู้ ล่วงหนึ่ง
ว่า
ล่วงสอง
โปล็อกหัวโปล็อกหัว
จริงไอ้เหี้ย
จริงจริง
ปวดล็อกเขือไว้ดีโทษทีน้องพี่คม
ไม่ได้ตึงอะไรเลยเนี่ย
อ่ะแล้วหมดเซิร์ฟได้ไงเนี่ยงง
เออสวัสดีครับ
เป็นอยู่ไหนวะ
หน้าปากซอย เออมันหาย
อ๋องั้นเดี๋ยวผมบินให้ครับ
ฮะทำอะไรเนี่ย
ได้
นี่ไงล่วงเฮ้ย เฮ้ยที่เผลอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมจำพี่ได้
นะ
ที่หนึ่งหนึ่งกับผมแต่เมื่อวานผมเล่นไปเช่า
เฮ้ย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 
เอาเหรอแล้วก็มาตรงนี้ อ่ะงั้นเดี๋ยวผมบินให้ไปละ ผมไม่เล่นหน้าโซนผมไม่เล่นหน้าโซนเดี๋ยวบินให้
มันยิงกัน มันยิงกันเอง อ๊บครับใจเย็นกัน ล่วง เล่นอย่างนี้ก็ล่วงสิวัยรุ่น
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้
ล่วง <coughs> ชิปทุกเมช คนดูสิบเจ็ดคิวอ่ะ
ตาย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 
สิบเจ็ดคิวอ่ะ
ก่อนนาย
เฮ้ย
อยากไม่อยากโชว์ฝีมือความโหดของตัวเองหรอกวะ
โป๊อยากโดนโถมโป๊อยากโดนโถม โป๊อยากโดนโถม
เรียนมันติดเขาโรงเรียนมันติดกันครับ
แอดแอดตั้งรูบักได้เปล่า
โอ้โห ทำหมุน
โลบักไหนโลโล
รูบักอ่ะ
โลประตูเหรอ
ใช่
ได้หมดอะเด็ดโลบักใส่คนอะแล้วยิงอะโดนแบน
พันเก้า
อ๋อ
อุ้ยไอ้ไอ้ไอ้
ใส่เลยละกัน
เฮ้ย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 
ใส่เลยละกัน เอาที่หมายตก เฮ้ยเฮ้ยไอ้บาสมึงจะวาร์ปทำไม
มาดิมึงมา ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง อันนี้เก็บของชิว
วิ่งไปฝั่งนี้แล้วแล้วก็คุณมาวิ่งเลย
ล่วงหมด คิดเอา
นายรับตัวละครมาเหรอ
เฮ้ยเกินไปเกินไปเกินไป
คิดเอา พี่คมไหมน้องขอคำเดียว
เออ
โอ้ผมเก็บของก่อนแล้วกันของของเต็มเลยอ่ะโอ้โห สามร้อยเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยมีเด็กหิวของไม่ใส่เซฟไปเก็บของอ่ะ
เออเวอร์เวอร์เวอร์
เด็กหิวของ โคตรชิลเลยครับน้องๆ เดมเคใครก็ได้ครับวัยรุ่น ลวงหนึ่งลวงสองลวงสาม มันจะมีใครไหวปะวะ ฮะกับผมเนี่ย
มันไม่แตกได้ไง
โหดเกิน
ธรรมดาน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาตอนหลังอ่ะ
ธรรมดาธรรมดาธรรมดาน้อง
เฮ้ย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 
กูตาม กูตามด้วยนะ
มาดิวัดสุด ล่วง
สนามนี้พี่ครอง
ล่วงครับน้องๆ
ไอ้ขาโซน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหจังอ่ะกล้ายิงลูกเด็กผมได้ไง เฮ้ยไอ้นี่เล็งยิงเฮ้ยโป มาดิต่อให้เล็งยิงด้วยล่วง
แอดมินดูกูยิงแอดมินดูกูยิงมึงซ้ำมึงซ้ำมึงรักกูมึงรักกูมึงรักกู
อะไร ดูฟังฟังดูชื่อชื่อใครขึ้น ฮะ
มึงรักมึงรัก
ไอ้แก่นี่มันบอกว่ามันลาด กับตายน่ะ
ขึ้นไปเลยวัยรุ่นไอไอลีโฮอ่ะขึ้นไปเลย
ล่วง
ที่ฟัน
คิดว่าไงวะเด็กๆพี่คมไหม
คมคมเหมือนภูมิเลยอ่ะ
โอ้โห
พี่พี่พี่โคตรคมโคตรเก่งโคตรโง่เลย
ฮะฮะฮะ ฮะ ฮะภูมิไม่เกี่ยวนะครับ
เขาเรียกลากลากลากคมคมลากหัวคมคมอ่ะ
อันนี้ ฮะ อันนั้นแบบยังไงครับอายุโอเคเปล่า
กระจอก อายุอายุ
เฮ้ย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 
อายุโอเครู้สึกดีเองน้อง
นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นแต่โซน
กูโฟล็อกหัวกูโฟล็อกหัว
เฮ้ยเฮ้ยเล่นแต่โซน ไอ้เหี้ยผมมาคนเดียวมันไม่ไปกับผมจริงเว้ยคนดู นี่ไงเดี๋ยวผมหลอยไปดิไอ้เหี้ยเนี่ยมันยิงกูวะ อันนี้แตกแน่อันนี้แตกแน่ผมบอกเลย
สนามนี้พี่ครอง
ตายหนึ่ง เฮ้ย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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตาย
มีคนหิวของ
จริงจริงจริง
เฮ้ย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  ได้อย่าให้หันสวน ตกไปดิ เอามาล่อซื้อ เฮ้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ล่วง
รู้ดี
หน้าสะบัดไปเด้
โทษทีโปรมองเลือดอะครับ ก็ผมถ้าผมมีชักมันก็น่าจะตายเมื่อกี้ เอ้ยไอ้นี่หลอยเฮ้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 ย มาดิ
อะไรแป๊บนึง
เอาไปดิน้อง น้องเอาไปดิ
เดี๋ยวค่อยดู
โอ้โหไม่ตายได้ไงวะ เนี่ยไหวเปล่าเราอะ
ได้
ไม่ตาย เกือบตาย มาดิ มาดูข้อหนึ่งกันตรงนี้ ตายนะวิ่งมาเงี้ย ล่วง
ขี้ฟัน
ปรับแล้ว
หน้าสะบัดไปเด้
ล่วงอีกหนึ่ง
สนามนี้พี่ครอง
ล่วงหมด อิ่มว่ะคอนโด โอ้โหถ้าใครมาเติมนี่
ไอ้เหี้ยโหดเกิน
ชิวๆเลยคอนโด ยี่หกยี่แปดคิว <laughs> คารวะซะนะ โอ้โห เอาไหมผมให้เซตผมให้เซตมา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 
เว้ยเว้ย
นี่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 เออ แหมคอนโดผมแล้วผมไม่อยากเอาจริงถ้าเอาจริงมันจะไม่ไหวกับผมไอ้พวกนี้อ่ะ ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครตึงสุดในเซิร์ฟ
แต่
อยากโดนว่ะมา
โอ้
มึงเข้าใจว่ากูบวกอยู่ปะไอสัตว์เอ้ยรำคาญละ
ไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ยดูดิมันบอกว่าใครก็ได้ไอ้นี่มันปากดีนะแอดมินเนี่ย จัดให้งามๆเลย เฮ้ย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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได
เฮ้ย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 
้
สามหนึ่งก็มาดิ
นายคน
เอามาดิน้องสวย โอ้โห
ไหวอ่ะ แต่ละ
ขอให้มีก่อนเลยทั้งนั้นอ่ะ
เนี่ยกูมาเตอร์
สนามนี้พี่ครอง
ล่วง ทิ้งเพื่อนเหรอ ไอ้นี่ทิ้งเพื่อนนะ
โหดเกินไปแล้ว
กูไม่เล่นละกูไปละ มีเซ็ต
เก็บได้หมดเก็บได้บ้างอ่ะเออฮะไปลื่น
เออกูขายแล้วก็ไปหนึ่งหนึ่งกับมันกูก็แต่มึงอะโป๊กจังเลยไอ้เหี้ย
อุ๊ย
ตาย
ล่วง
โอ้กูอีกอะ
แกมันของจริง
มัน เหลือห้าไอ้เหี้ย
เล่น
ไอ้ห่าผมเพิ่งตายนะโอ้โหเสียดายคิวจัดเลย แม่ง
ได้ถุงเท้า
บอกมันปากดีแต่ผมหรือมันบอกว่าล่วงมันพูดตามผมอ่ะไอ้นี่มันต้องจดลิขสิทธิ์ก่อนซื้อนะครับที่พูดคำว่าล่วงอ่ะ นี่ไง
คืออะไรเนี่ยกู
ฮะ เฮ้ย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 โหดเกิน
เป็นอะไร
ได้ผมขอจริงแล้วกันทั้งนั้นอ่ะล่วงใช่ไหมจัดให้ มาละ
เปลี่ยนจู่โจม
โหดเกินไปแล้ว
ล่วง
วัวมาลีขี้ฟัน
ฮะล่วง
โอนเงินให้
ล่วงของจริงมันต้องเป็นอย่างงี้ครับน้อง
ห้าสิบโอนให้ใครวะ อ๋อ
ในทีใหญ่นะ
แปดสิบ
ให้ไปรุ่นเดินไปครับสุดหล่อ ผมว่าปืนก็ไม่ค่อยตรงอยู่นะ อันนี้ก็ล่วงอีกคน
เหี้ยได้สองร้อย
ว่างหรือไงครับ
ล่วง
ขายร้อยเดียวกูได้ทุนคืนแล้วเนี่ย
ล่วงครับล่วง
นั่นแหละ
ไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยไปไหนกันหมดอ่ะเฮ้ย เฮ้ยไม่หมดเลยยังไม่หมดเซิร์ฟเลยหรอ
เนี่ยตัวละคร
โหดเกินไง
โอ้โหยิงจนโหดเกินมันจะมีใครไหวปะนี่
ไปบ้าง ฮัลโหล หนึ่งฝา
ยิงจนแบบล่วงล่วงแบบชิวๆเลยว่ะคนดูโคตรสุดอะผมมัน THEMANG XR น่ะจำชื่อก็ไว้ THEMANG XR แต่อันนี้เบลเบลอะไรเนี่ย
กูหนึ่งหนึ่งห้าดาวเลย
คนละชั้นกับผมนะครับฝีมือ
กูไม่รู้จังหวะไอ้เหี้ยแม่งแม่ง
มาดิ มาดิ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 
สามเหี้ยอะไร
มาดิล่วงอีกหนึ่ง
น้องเขาไม่มีให้ดาว
เฮ้ยใส่ลืมใส่ลืมใส่แม็กลืมใส่แม็กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ให้เปิดก่อนเลย
หัวร้อนโดนไก่ยิง
ทำอะไรอะ เปิดก่อนจะแตกแล้วนะ
คุย
ราชาเบอร์ราชาเบอร์
ผมแม่งพลาดว่ะคนดูไอ้เหี้ย
ถ้าเอ็มบีเท่ากับตัวละครหนึ่ง
คือแบบไม่ได้เก่งอะไรเลยนะผมพลาดครับ อย่าให้ผมมาจริงละกันถ้าผมมาจริงน่ะไม่
ราชาเบอร์
ไอ้นี่ไม่ไหวกับผมแน่มาใหม่ดิ มามามานี่มานี่ อยู่ไหนวะ มันตึกเหรอ จัดให้
เมพเจ้าจุติเซิร์ฟ
มันดักผมวะนี่มันต้องดักผมแน่ยิงอะไรน่ะ
ไม่เกลียดเล่นหน่อยไอ้เหี้ยไม่มีเน็ตเล่น
นี่ไง ลงยิงลงบันไดให้ไงให้โดนทุกเม็ด เฮ้ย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 
สองสอง
ล่วงนะล่วงนะ
หน้าสะบัดไป
เล่นไหม
ล่วง
เล่นมาเลย
เด้
แป๊กนึงนะแป๊กกูแล้วคอนยังไม่มีใครเปิดเช่าเลยไม่เป็นไรหรอกมั้งดีไปเลยมา
ง่วงหรือไง
ล่วง
เออมา
ครับ
เรื่องอะไรครับน้องๆคนดู
อืม
ดาวอยู่
พี่คมไหม
ไม่เท่าไหร่นะ
โอ้โหไม่เท่าไหร่ออกมาดิเอามาใหม่
ไอโอโซน
ออกมาที่เรื่องมาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนเอ้ยไอ้เบอร์สอง
ไม่เท่าไหร่นะ
ไอ้เบอร์หนึ่งอะฮะไอ้นี่ไอ้มีปากนี้นะไม่เท่าไหร่
ไม่ไหว
เฮ้ยได
เดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยว
มาดิก็ก็สะกิดกันเลย
ตั้งเชี่ยไม่ถูกเนี่ย
มาดิต่อให้ลิงยิงด้วยมาดิ มาดิตกแล้วน่ะ
ไปลงไปลง
โทษทีผมโปรมองครับ
ไม่ดิ
ทำอะไรทำอะไรอ่ะจะแตกแล้วเหรอ
เล่นอะไรของมึงเนี่ย เด็ก
ตายละ ตายไปละ
เอาเหรอ
ตายไปละ
สะใจวัยรุ่น
ตายไปละ
มึงแตก
ตายไปละ ฮะไอ้มินไอ้มินหญิง
เฮ้ยแกโอ้โห
โอ้โหตายได้ไงล่ะไอ้เบอร์หนึ่งหายไปไหนวะ
ปั๊มยาไม่ติด สองรอบเลย
โหมันไม่มีใครไหวผมจริงว่ะ
หนึ่งก็อยู่ในโซน
เนี่ย
ในเอ็มคิวก็มันนะครับผมว่า แล้วเนี่ยปืนก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะเดี๋ยว
กินไก่อร่อยจังโว้ย
โอ้ฮะ ชุดเดียว เฮ้ยผมงงอ่ะชุดเดียว
โอ้กูแตก
เฮ้ย
เฮ้ย
โคตรก๊อตอัพก๊อตเลยอ่ะ
กูจำได้มีแค่มึงคนเดียวกระเป๋าเนี่ยไอ้
ดีจริงๆเด้อ
เฮ้ยดีจริงๆด้วยนะเซิร์ฟใช่ไหม
ไอ้เอา เอาถ้าแตกกูไม่ให้คืนนะ
คนนี่แหละ
<laughs> จ๋า เอามาเอามาเอามา เฮ้ยมาถึงเอาโพชาร์จเหรอ
นี่เด้อ
ก็ตายซะ
ได้เลยคิดใหม่นะ
ตัวมาลีขี้ฟัน
โอ้โห ผมไม่ได้ใช้สากลนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ใช่สากลนะผมเลยแบบมุมมืออะทุกเม็ดอะไม่พลาดเลย
แต่ มึงเอามาไอ้เหี้ยเปาไอ้สัตว์เดี๋ยวกูส้นตีน
ผมไม่พลาดเลยอะเมื่อกี้ผมบอกเลยทุกเม็ดเลยอะ
กูได้ยินเสียงคีย์บอร์ดมึงไอ้เปามึงอย่าปัญญาอ่อน กูปั๊มยาไม่ติดมึงอย่าเออ
ตายตายนี่ไม่ไหวแน่เนี่ย
โอ้โหแล้วอย่างนี้ไม่ไหวนะ
มาโปเป็นเหี้ยนู่นนี่
เฮียของจริง
<laughs> ใครที่มาเล่นเซิร์ฟแนว
เปา ก็แค่นั้นออกมาเล่นเฉยๆเปากูเคยเล่นเข้าใจไหม
เอ็มเคก็ตามผมมาได้นะครับก็ได้เอ้ยอันนี้ได้โปรสั่นบอยใช่ไหมเนี่ยตามอะไรมาเนี่ยใช่ไหม
ได้โปรพันได้โปรพัน
ถ้ามึงแตกกูไม่ให้คืนด้วยเอาจริง
อ๋อโอเคได้โปรพัน เฮ้ยวัยรุ่นขยับตัวเหรอเบอร์หนึ่งอะฮะอยากโดนลุมว่ะจัดการหน่อยดิอยากโดนโคม่าว่ะ
ๆทัน จริง
เฮ้ย
มึงจะลงมาหลอกกูไม่ได้หรอกน้องเอ๋ย
จัดการหน่อยดิ สุดหล่อ
ไหวเหรอ
เฮ้ยสุดหล่อ
อ่ากูสายอยู่จริงมาดิ มาดิ มาดิ
เอามาดิ
ไม่วัดต่อละ
โอ้มันไม่ออกมาล่ะ
มาดิ
เฮ้ยอย่าโดนลุมอ่ะจัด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 ให้หน่อยสิ
ไม่ล้มน้อง
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวก็ตายแล้วไม่ต้องรีบ
โอ้โหฮะอะไรนะพูดทีดิ
มึงรีบอย่างวะนี่เหมือนเกมกูบอกไว้ก่อน
โอ้โห โอ้โห
อะไรก็มึงจุกเองอ่ะ
หน้าสะบัดไปเด้
มึงเป็นคนจุก
ใครคมกว่าก็เลยยิงอ่ะคิดเอาแล้วกันเด้อ
มันก็กูหยุดยิงแล้วมึงไม่หยุดยิงเอง
โคตรตึงอ่ะของเก็บของกันโคตรอิ่ม อิ่มจัด
<laughs> เรือเลยงงเหมือนกัน
เก็บแบบชิวๆกี่คิววะเนี่ย ก็ไม่ขยับแล้ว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 ขยับสักทีพร้อมตายยัง ถาม
มึงกลัวปืนสองดาวกูถามจริงเฮ้ย
โอ้โหเข้าโซน
ไอ้ยันนี่กลัวปืนสองดาว
ยังไม่ได้เปลี่ยนแม็กยังไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อโอเคให้โอกาสและการถ้ายังไม่เปลี่ยนแม็ก คืออะไรนะไอ้มีของหมดโอ้
ไม่เห็น
ยิงจนหมด
กูมีแค่เศษปืนไอ้สัตว์รออะไร
ไม่หมดครับ เราตัวอยู่ เอ เค ยู แต่นะเนี่ย
สนามนี้พี่คง
แตก
นั่นแหละคุณพี่บอกว่าจะวัดไงพี่แล้วพี่ไล่เรือผมไม่หยุดเลยแหละคุณพี่
แตกกันนะแตกกันนะ
ไอ้ล่ะสเต็ปนอน
ตัวมาลีขี้ฟัน
ฮะ จะไหวไหมสองหนึ่งถามจริง ไม่ไหวบอกได้เดี๋ยวให้ช่วย แม่งป่าโคตรดีจัด
โอ้ยบายไม่ทำอะไรเลยอ่ะ โอ้พอเลยพอ
ยิงไม่โดน มึงยิงไม่โดนเลยเลือดกูเหลือมืดแล้วไอไอไอเปา ยิงกูไม่โดนกูมืดตั้งแต่ชุดแรกละ
เฮ้ย
เลยละกันลุมเลยละกัน
นั่นแหละมึงยิงกูไม่โดนเลย
เฮ้ยติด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 
ไม่
ลุมเลยละกันแตกแล้วเนี่ย
ยิงกูไม่โดนรอบสองมึงยิงกูไม่โดน
ถ้าทาง
เฮ้ย
รอบตอนกูกัน ขอกินหน่อย
เจ้า
จุงเบย
ขอกินขนมหน่อย
เฮ้ย
ไม่มาเอาไหม เขาอยากกินข้าวแล้วเนี่ย
เป็นยังไงเป็นยังไง
ไม่ทำแล้ว ไม่ต้องกินลดน้ำหนักไปเลยไม่เขา
โอ้โห
เป็นยังไง
หิว
โอ้โหโพดภาค
เขากินตาตาดิ
ไป
ก็ไปช่วยป้าหุง
ได้เป็นจัง
แอดจะ
ดิ
ไดใช่ไหม
แตกแอดจะแตกแอดจะแตก
จัดไห่เลยถ้าเป็นจังไดอ่ะ
แอดแอดจะแตกแอดงงแอดงง
รีบไป
คิวของเหรอ
ของจริงกำลังจะลง
คิวของเหรอ
ยังไหวเลยเฮ้ย จะแตก
เฮ้ย
กี่โมงแล้วอะ
ขอ เฮ้ยโอ้โห ไม่ไหวว่ะคนดู ใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็มาเล่นได้นะครับเป็นแนว เอ็ม เค ห้าสิบถึงสามร้อยนะครับก็ตามมาเลยนะครับได้โปรพันเลยนะครับนี่โปรนี่เลยเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนะครับนี่โปรนี้นะครับโปรพันก็มีตัวละครห้าสิบ เก้าสิบโอ้โห เติมโปรไหนก็ได้ทุกโปรครับถึงสามร้อยครับเจอกันนะครับคลิปหน้าไปละจุ๊บๆ